ครับผมอิหมัมมัสยิดนูรุนการีมบ้านยายม่อมผมชื่อนรงค์เจเซนซึ่งที่เป็นอิหมัมประจำมัสยิด นูรุนการีมนะครับเป็นเวลาน่าจะสามสิบกว่าปีแล้วสามสิบห้าปี <laughs> มันตั้งแต่หนุ่มๆอ่ะ จนกระทั่งแก่เลย ก็มัสยิดที่ที่ผมจำความได้นะมีทั้งหมดสี่มัสยิดห้ามัสยิดหลังเนี้ยเป็นห้ามัสยิดด้วยกัน หลังแรกก็อยู่ฝั่งอนนู้นเป็นที่ของกรมป่าไม้เขาซึ่งที่ทางกรรมการจังหวัดนั้นสมัยนั้นน่ะท่าน ประธานก็คือสัญชัยเราเรียกเขาวะวะวะผมผมเคยเรียนกุรอานที่นั่น ที่น้ำเชี่ยวแหละวะแหลแชแหลแชแหล นั่นแหละแกก็ให้มาเป็นหายทะเบียนเลขที่สามเนี่ยเป็นที่ที่สามของจังหวัดตราดที่หนึ่งก็คือน้ำเชี่ยวอันกุบรอส่วนทะเบียนที่ที่สองก็คือแหลมทองหลางแล้วมาบ้านผมสามหลังที่จำความได้เนี่ยมันในในละแวกเนี่ยมันแปดเป็นเป็นป่าชายเลนทั้งหมดป่าชายเลนป่ากงกลางป่าไม้น้ำเค็มมาฮะก็มีการพัฒนากันมันมีสุขาภิบาลก็ถมดินมั่งอะไรก็มั่งตามบ้านตามอะไรเนี่ยมีน้ำท่วมเต็มไปหมดเนี่ยถ้ามองกันสภาพแล้วเนี่ยมันก็ไม่ไม่น่าอยู่อ่ะน้ำมันท่วมอ่ะน้ำมันท่วมมองไปกันน้ำเต็ม เด็กๆไปโรงเรียนสามัญก็ต้องพายเรือไปอ่าบุกน้ำไปมั่งเอาพอน้ำน้ำจริงหน้าน้ำจริงๆแล้วเนี่ยนี่น้ำแค่นี้ก็ท่วมท่วมเอวนะก็ตั้งว่าผมก็มีความรู้สึกว่าไม่น่าอยู่ความรู้สึกนะตั้งว่ามันระยะก็ <coughs> ก็ผ่านไปเรื่อยๆเลยก็ทั้งว่ามีสุขาภิบาลรับผิดชอบเขตรับผิดชอบก็มาถมดินมั่งใครมีสตางค์ก็ถมดินบ้านปลูกบ้านมั่งจริงๆแล้วเนี่ยอิหมัมอิหมัมทั้งหมดนะมีคนแรกก็ชื่อชื่อยูซุฟเหมือนกันชื่อยูซุฟนามสกุลมันจาฮูนาคนที่สองก็ชื่อยูซุฟเหมือนกันยูซุฟสลามแต่คนปากใต้คนตอนนี้แกเป็นอิหมัมอยู่มัสยิดมัมบังที่สตูลส่วนคนที่สามก็พี่เขยผมนะสุรินทร์ยุวาซ้อนและคนที่สี่นั่นก็คือผมเป็นนานกับเพื่อนแหละสามสิบกว่าปีมาราธอนเลยแหละเป็นนานนะก็ออกไปวาระแล้วก็ไม่อยากมันก็เริ่มเบื่อเบื่อนะสมบูรณ์เขาก็ยังยังจะจะจะให้เป็นต่อไปอีกถือว่าทำเราทำไปเพื่อศาสนาของอัลเลาะห์ตะอาลาเราไม่ใช่ว่าทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนไม่ใช่ใช่ไหมถ้าเราทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนนะผมลาออกหลายเที่ยวแล้วคำว่าเบื่อตัวนี้ไม่ใช่ว่ามันมันมีเงินเดือนกินไม่ใช่งั้นนะไม่ใช่มีความรู้สึกว่าจะให้เด็กรุ่นหลังขยับขึ้นมาบ้างก็ยังยังไม่ถึงจุดแล้วผมว่ามีก็ฉกคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะสำหรับเราคนเดียวเนี่ยถ้าเราหากว่าเราไม่ต่อยอดเนี่ยหมายความว่าเราไม่ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วเนี่ยถามว่าเราตายไปแล้วถามว่าใครจะเป็นอิหม่ามใครจะเป็นผู้นำหรือว่าใครจะใครจะสืบสานเรื่องศาสนาต่อไปและอันดับแรกผมก็มีความคิดนะว่าเออเดี๋ยวลูกโตเดี๋ยวลูกโตนะจะส่งลูกเรียนทั้งหมดเลย <laughs> ใช่นะแต่ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องทางโลกอะไรนะคิดถึงเรื่องศาสนาเนี่ยเพราะเราเองมันก็มีความรู้น้อยอยู่แล้วนะเพราะเพราะเพราะได้เป็นที่เขาก็เลือกขึ้นมาก็ฝืนใจนะเป็นแต่จำเป็นจะต้องเป็นนะนะ อันไหนมัสลาไหนหรือว่า ตัวไหนหัวกลมตรงไหนที่เราไม่ได้เราก็หาเพื่อนแล้วยิ่งสมัยนี้สบายเลยอย่าโหลโหลก็ถึงแล้วพวกกรุงเทพมั่งอะไรบ้างถามไปสิ่งที่เราตอบไม่ได้อะไรต่างๆนะฮะ จริงๆแล้วนะในเจตนารมณ์ของผมแล้วเนี่ยอยากจะให้สบุรุษหรือว่าเด็กทั่วไปเนี่ยได้รับรู้เรื่องศาสนาเพราะว่าการศาสนาเนี่ยมันเป็นตัวแปรทุกสิ่งทุกอย่างทำให้คนดีอะนะเรื่องของศาสนาแล้วก็ตอนนี้ก็เด็กๆและเยาวชนเนี่ยก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องศาสนากันเยอะแล้วไปกันเยอะแล้วนะแล้วก็โดยเฉพาะผมจะเอาอันดับแรกก็เบอร์หนึ่งก็ต้องลูกผมผมมีลูกห้าคนเรียนศาสนาหมดเลยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอ่าเรียนศาสนาหมดเลยจะได้กันไหนก็กันนั้นไอ้เราก็ไม่ใช่คนมีสตังค์นะแต่ว่ามีความรักกับศาสนาเป็นห่วงกับศาสนาของอัลเลาะห์การดำเนินชีวิตเราเนี่ยถ้ามันไม่มีศาสนาเนี่ยมันก็ลำบากนะเพราะศาสนาจะเป็นภูมิคุ้มกันง่ายๆว่าเป็นภูมิคุ้มกันแหละป้องกันไม่ให้ทำมัสยิดหรือว่าสิ่งที่อัลเลาะห์ห้ามอะไรต่างๆเนี่ยเลยแต่ตอนเนี้ยแต่ผมก็เน้นเรื่องศาสนามาสมัยก่อนเราก็เคยสอนหนังสือสอนอยู่แปดเก้าปีเหมือนกันขั้นฟัรดูอีหรืออิบติดาอีอะนะแต่ไม่ถึงขั้นซะนาวีเลยเนี่ยแต่ตอนนี้ก็เหมือนกันยังไม่ถึงขั้นนั้นก็สอนระดับพื้นฐานไปก่อนนะมีหกชั้นด้วยกันครูว่าหมดหกคนแล้วก็เด็กก็จบจบไปหลายคนแล้วก็ไปเรียนต่อในกรุงเทพเยอะไปท่องกุรอานมั่งไปอะไรมั่งแล้วต่อไปอนาคตเขาก็ได้ยืนก็หน้าเราอะไรเงี้ยเป็นอิหม่ามได้อะไรได้ถ้าส่วนใหญ่ก็ก็ได้ตามเจตนาและขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะที่เราตั้งใจไว้แล้วล่ะเด็กๆก็ส่วนใหญ่ที่ไปเรียนก็ไม่เกเรก็รักษาสืบต่อไปอย่างเนี่ยในขณะนี้ผมมาป่วยถามทำทำหน้าที่ได้ไหมเมื่อก่อนผมดีๆผมก็ไม่ค่อยได้ทำหน้าที่เพราะเด็กๆและเยาวชนไปเรียนมาใช่ไหมฮะเราก็ใช้ให้มันเป็นก็เป็นได้หมดสามตำแหน่งเป็นได้หมดเลยได้หมดก็เราก็เบาใจหน่อยเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะเป็นพื้นฐานที่สำคัญและเด็กต้องมีต้องต้องคิดด้วยเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าอาศัยคนรู้อย่างเดียวต่อไปเราก็จะต้องมีความรู้ด้วยลูกหลานเราก็ต้องมีความรู้ด้วยนี่แหละขอฝากไว้คันนี้แหละพยายามสนใจเรื่องศาสนาให้เป็นหลัก การศึกษาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าถามว่าเรื่องสามัญก็ห้ามเปล่าไม่ห้ามในโซนหรือว่าในจังหวัดของเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าส่วนใหญ่นะพูดถึงเราไม่ได้ตำหนิเขานะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเรียนสามัญมันก็จะไปเลยอ่ะ มันก็ลืมศาสนาทีนี้ว่าถ้าเรียนศาสนาเลยเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ทางโลกเราก็มานั่งคิดอยู่แล้วว่าเออสังคมปัจจุบันนี่มันก็มันล่อแหลมหลายๆเรื่องนะโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้มันมีมี ไวไฟ มีเน็ตมีอะไรเยอะแยะเลยถ้าเด็กถ้าไม่มีศาสนามันก็ไม่มีภูมิคุ้มกันอ่ะเนี่ยผมถึงถึงเน้นตรงเนี้ยทำไงให้เด็กเรียนศาสนาส่วนใหญ่ที่เรียนเรียนศาสนาเด็กไม่ค่อยเกเรครูสอนศาสนาก็ผมก็ไม่ได้เอาที่ไหนเอาที่บ้านนี่แหละที่จะต้องทนุถนอมหรือว่าบำรุงหรือว่าให้การสนับสนุนมันเรื่องเงินทองต่างๆ จริงๆแล้วศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยไม่ได้ห้ามว่าจะต้องเรียงสามัญให้เป็นนายเจ้าคนนายคนหรือว่าเป็นระดับและมีตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ ที่จริงแล้วเนี่ยอัลเลาะห์ไม่ได้ห้ามแต่แต่ว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยถ้าส่วนใหญ่เราลองสังเกตดูนะเด็กๆที่ไปเรียนแล้วเนี่ยถ้าไม่มีศาสนาคุ้มกันเนี่ยเด็กมันจะยาวไปเลยไม่สนใจเรื่องศาสนาโดยเฉพาะเรื่องละหมาดห้าเวลาเนี่ยถ้าหากว่าเราเรียนสามัญอย่าลืมศาสนานะไม่ไม่ไม่ผิดอยู่แล้วการเรียนท่านจะเรียนระดับปริญญาตรีโทเอกอะไรก็แล้วแต่เป็นด็อกเตอร์อะไรก็แล้วแต่ศาสนาก็ไม่ได้ห้ามนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือท่านอย่าลืมอัลลอฮ์อย่าลืมศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละถือว่าเราประคองตัวได้เพราะว่าดุนยาเราอยู่ชั่วละชั่วคราวชั่วขณะเท่านั้นเองแต่อาคิเราะห์เราเราอยู่ตลอดกาลไม่งั้นอัลลอฮ์ตะอาลาไม่บอกเราให้ให้ดุนยาฮะซะนะห์ และอาคิเราะห์ก็ฮะซะนะห์หมายถึงว่าให้มีความสุขโลกนี้ให้มีสุขหน้าแสดงว่าเราต้องเอาทั้งสองอย่างใช่ไหมไม่ใช่ว่าดุนยาฮะซะนะห์อย่างเดียวแล้วก็อาคิเราะห์ก็อะไรก็ไม่รู้เอาทั้งสองอย่างไปเลยแต่ว่าต้องสนใจเรื่องศาสนาถึงเวลาหน้าที่เรากับอัลลอฮ์ก็พยายามกันนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับผมชื่อฮะดีษอายุ ยี่สิบสี่ ปี จบการศึกษาจากมัสยิดมินบุรีประถมผมศึกษาที่โรงเรียนชุมชนแหลมงอบนะครับคือหลังจากจบชุมชนแหลมงอบแล้วก็ไปต่อที่กรุงเทพเลยไปต่อโรงเรียน มัสยิดบ้านมัสยิดอันมาดานีอันอิสลามีที่มินบุรี แนวคิดก่อนที่ผมจะไปเรียนนะครับก็ตอนแรกก็จะไปนะครับในด้านของตะฮฟีซกุรอานท่องจำกุรอานครับแนวคิดตอนแรกเลยนะครับเห็นอิหมัมเห็นอิหมัมครับผมก็จะฟังโทรศัพท์บ่อยเชคคนนั้นอ่านเชคคนนี้อ่านผมก็จะฟังอยากอ่านเป็นบ้างอยากอ่านได้บ้างแล้วก็ได้ไปศึกษาช่วงแรกก็จะศึกษาเรื่องของท่องจำกุรอานพอศึกษาได้สักพักหนึ่งนะครับความคิดเริ่มเปลี่ยนไปเห็นรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่เขาศึกษาเกี่ยวกับด้านกิตาบครับหนังสือที่เป็นภาษาอาหรับนะครับก็อยากรู้บ้างนะถามรุ่นพี่ความรู้ใหม่ๆที่ว่าเรายังไม่เคยที่จะได้รับผมก็มีความอยากที่จะได้ตรงนั้นแล้วผมก็เลยศึกษาต่อครับทั้งหมดก็เก้าปีศึกษาที่นั่นนะครับหลังจากนั้นก่อนที่จะจบเนี่ยความคิดเปลี่ยนไปครับอยากที่จะให้เยาวชนรุ่นหลังๆได้รับด้วยตั้งใจเลยว่ากลับมาเนี่ยจะสอนจะช่วยทางชุมชนเมื่อมีต้องการบุคลากรนะครับทางคณาจารย์ทางครูสอนด้านศาสนาก็จะช่วยสอนนะครับก็ได้สอนนะครับในวันนี้ ในความยากลำบากก็จะมีนะครับในช่วงแรกๆเพราะไม่เคยจากบ้านเลยนะครับก็ไม่เคยจากบ้านเลยนะครับพอไปก็จะมีบ้างช่วงที่ว่าคิดถึงบ้านนะครับคิดถึงบ้านบ้างก็ร้องไห้บ้างนะครับเป็นธรรมดาของเด็กที่ไม่เคยจากบ้านนะครับพออยู่ไปช่วงแรกๆก็ลำบากเรื่องของการกินเราก็ไม่ไม่เคยกินของที่ว่ารวมๆกันนะครับรวมกันเพราะเราจะกินของที่ว่าอยู่ที่บ้านกับข้าวที่เราชอบแต่พออยู่ตรงนั้นแล้วครับกับข้าวหลายๆอย่างที่ว่าไม่ถูกปากเราแต่เราก็สู้ สู้ที่จะกินนะครับลำบากเรื่องอาหารเรื่องของเสื้อผ้าของใช้การเรียนช่วงแรกๆเพราะว่ายังไม่เข้าใจอะไรมากก็เลยจะลำบากเมื่อดูมาได้สักนะครับสามปีแล้วเริ่มที่จะปรับตัวเข้าได้ก็จะง่ายดายแล้วในการที่จะอยู่ที่นั่น การศึกษานะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นหากว่าคนเราไม่ไม่รู้อะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่มีการศึกษาด้วยเขาก็จะปฏิบัติชีวิตประจำวันอย่างผิดๆถูกๆนะครับแต่เมื่อเรามีการศึกษานะครับทางด้านสามัญก็ดีนะครับและศาสนาก็จะทำให้เรานะครับสามารถที่จะปฏิบัตินะครับทางด้านสังคม ทางด้านกิจวัตรประจำวันอย่างถูกต้องเพราะถ้าหากว่าคนหนึ่งนะครับเขามีความไม่มีความรู้เกี่ยวกับทางโลกดุนยานะครับไม่รู้ด้านกฎหมายไม่รู้ว่าไฟแดงคืออะไรไฟเขียวคืออะไรเขาก็จะฝ่าไปแน่นอนเขาจะต้องผิดนะครับฝ่าไฟแดงไปเช่นเดียวกันคนที่ไม่มีศาสนานะครับไม่มีความรู้ศาสนาเมื่อเขาละหมาดนะครับเขาไม่รู้กิริยาในด้านละหมาดว่าละหมาดยังไงบ้างช่วงไหนอ่านอะไรบ้างแน่นอนว่าการละหมาดของเขาจะไม่ถูกตอบรับดังนั้นนะครับการศึกษาใช้ความรู้จำเป็นทางด้านโลกนี้โลกดุนยาก็จำเป็นศาสนาจำเป็นนะครับฉะนั้นก็ต้องควบคู่ไปด้านสองสองทาง ครับผมสิ่งที่อยากจะให้ทางด้านอิหม่ามนะครับคณะกรรมการได้สนับสนุนครับก็คือเรื่องของการเรียนการสอนศาสนาในสถาบันต่างๆจังหวัดต่างๆเขาจะมีครับสถาบันที่เปิดการเรียนการสอนศาสนานะอย่างเต็มที่ทางด้านศาสนาจบชั้นศาสนาบีชั้นสูงๆก็อยากที่จะให้อิหม่ามสนับสนุนทางด้านของการเรียนการสอนโรงเรียนที่ว่ามีชั้นสูงๆนะเพื่อที่จะผลิตบุคลากรนะครับบุคลากรใหม่ๆที่จะเป็นประโยชน์ให้กับสังคมมุสลิมได้ ครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากก็คืออยากให้ชนรุ่นใหม่เนี่ยได้ให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องของความรู้ทั้งเรื่องดุนยาและศาสนาด้วยเพราะว่าหากว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องของศาสนาแล้วเราก็ในเรื่องของอิมานิยะห์เรื่องของอากีดะห์ของเราเราก็จะไม่ไม่ถูกต้องในเรื่องของอิบาดะห์การละหมาดของเราการถือศีลของเราการจ่ายซะกาตการทำฮัจญ์ของเราก็จะไม่ถูกต้องเรื่องมุอามาละห์ของเราเรื่องของการใช้ชีวิตในครอบครัวก็ไม่ถูกต้องเรื่องมุอาชะรอตเรื่องของสังคมเราก็จะไม่ถูกต้องตามศาสนาและเรื่องอัคลากียะห์จริยธรรมอิสลามก็จะไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันอันนี้ก็อยากที่จะฝากนะครับให้เยาวชนรุ่นหลังนะครับได้พยายามกันเรื่องนี้ศึกษาหาความรู้ เพราะดุนยาแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ลาซิมนะครับลาซิมก็คือจำเป็นจะต้องทำอย่างแน่นอนคือจำเป็นที่ต้องทำครับคือขาดไม่ได้แต่เป้าหมายของเราคืออย่าลืมก็คืออาคิเราะห์ของเราครับเพราะดุนยานี้เป็นเพียงแค่ทางผ่านเท่านั้นนะครับเป้าหมายที่แท้จริงคืออาคิเราะห์การที่เรา ปฏิบัติอามานความดีนะครับโดยที่เราคิดนะครับว่าสิ่งนี้คือหน้าที่ของฉันพร้อมกันนั้นเขาได้ปฏิบัตินะครับสิ่งที่เขาจะต้องทำบนโลกนี้ไปด้วยนะครับก็คือการแสวงหาปัจจัยชีพนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันครับเพราะค่านะฟะก็เลี้ยงดูภรรยาเลี้ยงดูครอบครัวเป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นเดียวกันนะครับการที่ได้แสวงหาดุนยาโดยที่มีอาคิเราะห์ด้วย นะครับโดยมีอาคิเราะห์เป็นเป้าหมายนะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้ปลอดภัยนะครับทั้งโลกนี้และโลกหน้าด้วยอย่างเช่นเดียวกันนะครับที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสว่ายาอิวัลลซีนะอามานูกูอันฟุสกุมวะอะห์ลิกุมนารอครับโอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายจงปกป้องตัวของพวกเจ้าและภรรยาของพวกเจ้าจากไฟนรกอัลลอฮฺตะอาลาทรงให้นะครับเราปกป้องตัวของเราเองและภรรยาด้วยนะครับการที่เราจะปกป้องตัวเราได้นะครับเราต้องมีอาคิเราะห์เป็นเป้าหมายหลังจากนั้นแล้วนะเมื่อเราปลอดภัยแล้วนะครับเราก็ต้องไม่ลืมนะครับคนที่อยู่ข้างหลังของเราก็คือภรรยาของเราด้วยนะครับไม่ใช่วันนี้ฉันรอดแต่ภรรยาของฉันยังทิ้งละหมาดอยู่ภรรยาของฉันยังไม่คุมฮิญาบภรรยาของฉันยังไม่ทำความดีต่างๆที่ว่าศาสนาได้บังคับใช้สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่นะครับอัลลอฮฺตะอาลาได้เตือนแก่บรรดาผู้ศรัทธาด้วยเหตุนี้เองนะครับการที่เราได้ได้ศึกษาหาความรู้นั่นแหละก็คือจะทำให้เราแยกแยะสิ่งถูกผิดได้และจะทำให้เป้าหมายของเรานั้นชัดเจนก็คืออาคิเราะห์แล้วก็ทำให้เรานั้นไม่ลืม เมื่อเราได้ทำสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเราบนโลกดุนยานี้จะไม่ลืมเป้าหมายนะครับเมื่อมีเพื่อนของเรานะครับอยู่หลงผิดเช่นเพื่อนของเราคนหนึ่งนะเขาด้วยกับสภาพแวดล้อมสังคมนะครับเขาก็ตามเพื่อนคนอื่นๆเช่นไป ดื่มสุราการที่จะห้ามปรามเขาเราจะต้องเป็นลำดับก็คือการที่เราไปพูดคุยกับเขาบางสิ่งบางอย่างนะครับมนุษย์จะเลิกโดยเด็ดขาดนะครับสิ่งที่เขาคนคนหนึ่งเขารักและชอบมาก จะยากในการที่จะละทิ้งให้เขาลดลดจนกระทั่งเขาเลิกได้นี่ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ว่าในการที่จะตักเตือนเขาบอกเขาถึงประโยชน์สิ่งของสิ่งที่ดีกว่าที่เขาได้กระทำและบอกถึงโทษนะครับที่ว่าเขาได้ทำอยู่ด้วยครับบอกสองสองสิ่งนะครับสิ่งนี้จะทำให้เป็นประโยชน์กับเขามากครับผม